สวัสดีครับทุกท่านมาแล้วนะครับกับช่องตะวัน คลิปนี้ก็เป็น EP แรกนะครับเป็น EP ที่ 1 บทที่ 1 เป็นเลขดับบนเลขดับล่างของงวดวันที่ 16 มีนาคม 68 นะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็เห็นกันแล้วนะครับเห็นตัวเลขกันแล้ว แอดแนะนำนะครับถ้าเราต้องการตัดเลขให้น้อยลง พยายามจับเลขเด่นไว้นะครับ ถ้าเป็นบนจับไว้ประมาณสัก4ตัวนะครับ แล้วก็ตัดให้เหลือสักประมาณ3ตัวนะครับ แต่ก็มีความเสี่ยงนะครับ แต่เราก็สามารถลดต้นทุนได้ สำหรับสไลด์แรกนะครับก็เป็นเลขดับบนทุกหลักของ แอด Freedom ในงวดที่ผ่านมาให้8ดับบนดับหลุดนะครับ สลับออก894แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ ดับบนหลุดไป5งวดด้วยกัน ปี67หลุด2งวดนะครับ ส่วนปีนี้หลุด3งวด สำหรับงวดนี้แอด Freedom ให้3ดับบนทุกหลัก หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลักกันแล้วมาดูเลขดับล่างทุกหลัก ของแอด Freedom ในงวดที่ผ่านมาให้2ดับล่าง สลับออก54สามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังดับล่างหลุดไป3งวด ปี67หลุดไป2งวด ส่วนปีนี้นะครับปี68ดับหลุดไป1งวด สำหรับงวดนี้แอด Freedom ให้2นะครับให้2ดับล่างทุกหลัก หลังจากนั้นก็มาดูเลขดับบนทุกหลักนะครับเลขดับ3ตัวบน เป็นเลขดับของเลขดับชุดเด็ด ในงวดที่ผ่านมาให้7ดับบนดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังดับบนผ่านมาแล้ว2งวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้เลขดับชุดเด็ด ให้1ดับบนทุกหลักนะครับ แล้วก็ให้มาล่วงหน้า3งวดด้วยกัน หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลักกันแล้วมาดูเลขดับล่างทุกหลักนะครับ เป็นเลข ดับของชุดเด็ด ในงวดที่ผ่านมาให้0ดับล่าง สลากออก54ดับล่างผ่าน แต่ถ้าดู2งวดที่ผ่านมาดับหลุดไป1งวดนะครับ สำหรับวันนี้เลขดับชุดเด็ด ให้2นะครับให้2ดับล่างทุกหลัก ต่อไปก็เป็นเลขดับหลักร้อยบน และเลขดับหลักสิบบน ของแอดจีรนันท์นะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้2ดับที่หลักร้อยบน และให้5ดับ10บน ดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง เลขดับหลักร้อยบนหลุดไป4งวด ส่วนเลขดับหลัก10บน หลุดไป3งวดด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้แอดจีรนันท์ให้9นะครับให้9ดับร้อยบน และให้6ดับ10บนนะครับ9แล้ว6ดับร้อยแล้วก็ดับ10บน หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลัก10บนอีก1สูตรนะครับ ซึ่งเป็นสูตรของแอดจีรนันท์ ในงวดที่ผ่านมาให้4ดับ10บน4มาอยู่หน่วยบนดับผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ ดับ10บนหลุดไป5งวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดจีรนันท์ให้1ให้1ดับที่หลัก10บนเท่านั้นนะครับ ต่อไปเป็นเลขดับหลัก10บนอีก1สูตรนะครับ เป็นสูตรที่3ของแอดจีรนันท์ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาให้0ดับ10บน 9มาอยู่10บนสามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ สถิติย้อนหลัง ดับ10บนหลุดไป1งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดจีรนันท์ ให้2ให้2ดับที่หลัก10บนเท่านั้น ต่อไปก็เป็นเลขดับล่าง เลขดับขาดล่างของแอดนานานะครับ พร้อมทั้งให้ชุดเด่น2ตัวล่างมาทั้งหมด25ชุดด้วยกัน ไปและกลับ ถ้าดูใน3งวดที่ผ่านมา ดับล่างผ่านได้1งวด ดับหลุดไป2งวดนะครับ งวดล่าสุดให้5ดับล่างดับหลุดนะครับ แต่ชุดเด่นก็เข้าได้2งวดนะครับ งวดล่าสุดไม่เข้า สำหรับงวดนี้แอดนานาให้9นะครับให้9ดับล่างทุกหลัก ชุดเด่นชุดเต็ม2ตัวล่าง25ชุดก็มีเลข78 79 70 71 72จนถึงสุดท้าย38 39 30 31 32ไปและกลับนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างทุกหลักนะครับเลขดับหลัก10และหลักหน่วยล่าง ของแอดอิคคิวซัง ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมานะครับ ให้9และให้2ดับล่างสามารถดับผ่าน ซึ่งในงวดล่าสุดให้2ดับล่างนะครับ ก็ดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดอิคคิวซังให้7นะครับให้7ดับล่างทุกหลัก ในคลิปอาจจะมีเสียงลม รบกวนนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างทุกหลักนะครับเป็นเลขดับสายใต้ ของแอดอิคิวซังนะครับ ถ้าเราดูใน2งวดที่ผ่านมา สามารถดับล่างผ่านนะครับ ซึ่งงวดล่าสุดให้2662ดับล่างก็ดับผ่านนะครับ สำหรับงวดนี้แอดคิวซังให้เลขดับล่าง1771นะครับ1771ไม่น่ามาล่านะครับซึ่งเป็นเลขไปและกลับ หลังจากนั้นก็มาดูเลขดับ2ตัวบนนะครับ เลขดับหลัก10หน่วยบน ของแอดว่านเรศวร ให้เลขเด่น2ตัวบนมา9ตัวนะครับ เลขไม่มีเป็นเลขดับ2ตัวบน งวดที่ผ่านมาให้6ดับ10หน่วยบนดับผ่านนะครับ สลากออก94ข้อมูลย้อนหลังดับผ่านได้ทุกงวดยังไม่หลุด สำหรับคนนี้แอดว่านเรศวร ให้2นะครับให้2ดับ10หน่วยบนนะครับ ให้2ดับ2ตัวบน ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างทุกหลักนะครับ เลขดับหลัก10หน่วยล่าง ของแอดว่านเรศวรนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาให้0กับ2ดับล่างดับผ่านนะครับ แล้วก็ยังให้เข้าเด่นด้วย แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังดับล่างผ่านได้ทุกงวดนะครับยังไม่หลุด สำหรับงวดนี้แอดว่านเรศวร ให้1กับ0ให้1กับ0ดับล่างทุกหลักนะครับ สำหรับคลิปเลขดับ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ฝาก คลิกคำว่าสมัครหรือขอบคุณนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ